เจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ร่วมมาวิเคราะห์กันระหว่างคู่ไดเซ่เจอกับเวสเตอโรนะครับประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างไดเซ่นะครับผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างดีครับเดินหน้าล่าชัยได้เป็นกอบเป็นกำครับถึงแม้อาจจะมีสะดุดแพ้ไปบ้างแต่รวมๆแล้วก็ถือว่ายังรักษาผลงานให้อยู่ในมาตรฐานนะครับแถมเกมนี้ก็พบกับเวสเตอโรที่ผลงานและขุมกำลังนั้นเทียบไม่ติดผมว่าเกมนี้ไดเซ่น่าเชียร์กว่าครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างเวสเตอโรนะครับผลงานยังย่ำแย่และยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นนะครับแถมวันนี้ต้องออกมาพบกับไดเซ่ที่ผลงานและ skill ของนักเตะนั้นแกร่งกว่าผมว่าเกมนี้เจ้าบ้านยันไหวแน่นอนครับ เกมนี้มองแล้วไดเซ่ดูดีกว่าครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับขอบคุณครับ